สมาชิกกลุ่ม YEC จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเข้ารับการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มเข็มแรก ซึ่งเป็นการสร้างความเชื่อมั่นแก่ภาคเศรษฐกิจของประเทศไทยครับ นายทัตธิราช หงษ์อุปถัมภ์ชัย ประธานกลุ่ม YEC พระนครศรีอยุธยา ได้นำเหล่าสมาชิกกลุ่มเข้ารับการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มเข็มแรกนะครับที่โรงพยาบาลราชธานีอำเภอพระนครศรีอยุธยา เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้ประกอบการและผู้มาใช้บริการ พร้อมทั้งสร้างความเชื่อมั่นให้กับภาคเศรษฐกิจตามนโยบายของทางรัฐบาล ซึ่งได้ยื่นจัดซื้อกับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จำนวน สองพัน โดสในเฟสแรก โดยมีนายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด นายอำเภอพระนครศรีอยุธยาและประชาสัมพันธ์จังหวัดร่วมสังเกตการณ์